นะครับผมจะมาติดตั้ง p-save นะครับใส่ isuzu mu เจ็ด นะครับวันนี้ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะครับเราจะใส่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเราจะใช้รหัสนะครับ หนึ่ง แซด นะครับ หนึ่ง แซด นะครับเราใช้บีบตัวนะครับบีบตัวลงไปเลยนะครับ อยู่ตรงบริเวณกรองนะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณกรองอากาศนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมถอดออกมาหมดแล้วนะครับนี่นะครับ เราบีบตัวลงไปนะครับ บีบตัวลงไปนะครับ แล้วใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ง่ายๆครับ เราซื้อไปใส่เองได้นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวที่สองนะครับนี่นะครับ ตัวที่สองของเราจะใช้รหัส นะครับ เอช แซด เราจะใส่ที่อินเตอร์นะครับ บีบตัวครับ บีบตัวเล็กน้อยแล้วก็สวมไปนะครับ สวมไป นะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ นะครับง่ายๆครับ เพราะว่าอุปกรณ์เรานี่เขาทำมาจะพอดีนะครับ จะไม่ จะไม่ลื่นไหลไปไหนนะครับ ก็จะเข้าไปพอดีนะฮะนี่ครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงลิ้น ไอ ดี นะครับ เราจะใช้รหัสนะครับ เจ แซด นะครับ เจ แซด ตัวจะบางหน่อยนะครับ ของเราของแท้นี่เราจะตอกรหัสไว้นะครับ ตอกรหัสไว้ทุกตัวนะครับ บีบตัวนะครับ บีบตัวลงไปนะครับ สวมลงไปเฉยๆเลยนะครับ ครับผม พอสวมเสร็จเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็คือหลักการทำงานของ p-save เนี่ยนะครับ จะใช้แรงลมนะครับจากหม้อกรองนะครับหม้อกรองนะครับไหลลงไปนะครับ ไหลไปแล้วก็นะครับจะวิ่งนะครับเข้าไปที่อินเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะไหลผ่านนะครับตะแกรงทางบนเนี่ยนะครับ ลงไปที่ลิ้น ไอ ดี นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็นะครับจะสตาร์ทรถ แล้วก็เบิ้ลเครื่องนะครับไปที่ สองพัน รอบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเร่งไล่ควันนะครับ เหยียบไปที่ สามพัน รอบถึง สี่พัน รอบนะครับ อีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับ ก็เป็นการจบสิ้นนะครับ การติดตั้ง p-save นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยไปลองที่ถนนจริงนะครับ สาขาพิจิตรนะครับ ช่างยศนะครับ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ สาม นะครับสำหรับวันนี้การติดตั้ง isuzu mu เจ็ด นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ